ข้อสุดท้ายครับค่อนข้างสำคัญในการเยี่ยมญาตินะครับ คืออะไรครับ เวลาในการเยี่ยมญาตินะครับ ของกรมผมเนี่ยเวลาเยี่ยมญาติเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะครับ ถึงกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับ เจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับ แฟนทหารใหม่นะครับ ฟังทางนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับการเยี่ยมญาติของทหารใหม่นะครับ ว่าเราเนี่ยควรเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อเราจะเข้าไปในกรมนะครับ เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับ แล้วก็ของใช้นะครับที่เตรียมไปได้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ของที่ไม่ควรนะครับ การแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะ ก็รับชมนะครับ ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผัดสองหรือคนแก่อะไรก็แล้วแต่ครับยกขึ้นมาก่อนนะครับ เอาไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับไป หนึ่งครับ พกบัตรประชาชนไปนะครับ เพราะอะไรผมถึงบอกว่าต้องพกบัตรประชาชนไปด้วยใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะเข้ากรมทหารเนี่ยแน่นอนครับ มันจะมีด่านตรวจนะ ก็จะมีด่านตรวจอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ การที่เราพกบัตรประชาชนไปนะครับเขาจะให้แลกบัตรเพื่อเข้ากรมกองนะครับ ไม่งั้นนะครับ ถ้าเราเนี่ยเข้าไปสร้างปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะเอาเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ไปดำเนินการคดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะเราก็เอาบัตรประชาชนไปนะครับ อันนี้คือข้อแรกที่ควรเตรียมไปนะครับ2ครับ สิ่งของที่นำมาเยี่ยมได้ใช่ไหมครับ ก็จะมีไก่ KFC นะครับ ขนมไม่ว่าจะเป็นเลหรืออะไรเงี้ยครับ น้ำนมเนยนะครับ ก็ของใช้นะครับ ก็จะมีพวกถุงเท้านะครับ กางเกงในนะครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะครับ อันนี้ควรเตรียมมาให้ทหารด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโลออนนะครับ ควรเตรียมมาให้เขายาสระผมนะครับ เอาเป็นขวดเล็กๆก็พอนะครับ อย่าขวดใหญ่นะ ไม่งั้นนะมันจะหนักเราไง แล้วก็เดี๋ยวทหารใหม่จะโดนมองว่าไม่ดีนะครับ พกไปขวดเล็กๆทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าเขาฝึกแค่6 สัปดาห์ใช่ไหมมันก็ไม่ควรเอาเยอะขนาดนั้นนะครับ รอเขาขึ้นกองร้อยเดี๋ยวเขาก็หาซื้อของเขาเองนะครับ ไปดูข้อต่อไปกัน 3 ครับ สิ่งของที่ห้ามนำไปเลยครับสำหรับการเข้ากรมทหารนะครับ 1เลยครับแน่นอนครับยาเสพติดนะครับเขาไม่ให้เอาเข้าอยู่แล้วเนาะก็มียาเสพติดนะครับ มีแอลกอฮอล์เนี่ยห้ามนำเข้านะครับ ทุกอย่างนะครับที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยหรือว่าน้ำใบกัญชาอะไรห้ามนำเข้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกพลุระเบิดปืนมีดทุกอย่างห้ามนำเข้าครับ ไปดูข้อ 4 กันครับ ครับข้อที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องการแต่งกายนะครับการแต่งกายเนี่ยแต่งกายยังไงใช่ไหมครับผมเห็นหลายๆรุ่นนะครับรุ่นผมด้วยนะแล้วก็รุ่นน้องผมด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะแต่งกายผิดระเบียบเข้ากรมนะครับคือแต่งกายผิดระเบียบยังไงก็อย่างเช่นขาสั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ เสื้อเอวลอยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราเข้าไปเพื่อเยี่ยมญาติใช่ไหมครับเราไม่ควรแต่งตัวอย่างนั้นนะครับไม่ว่าทางอะไรเนี่ยมันดูภาพลักษณ์เนี่ยครับมันดูไม่งดงามนะครับการแต่งกายที่ถูกต้องนะครับก็จะมีพวกกางเกงขายาวนะครับเสื้อปิดมิดชิดนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยถ้าทางที่ดีถ้าทำได้นะครับก็เป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับก็สวยเหมือนกันนะถ้าคนเรามันจะสวยอ่ะยังไงก็ต้องสวยไม่ต้องไปอายนะครับไม่ต้องไปโชว์นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการแต่งกายอ่ะห้ามใส่เอวลอยไปกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทหารใหม่เกิดอารมณ์ ข้อสุดท้ายครับค่อนข้างสำคัญในการเยี่ยมญาตินะครับคืออะไรครับเวลาในการเยี่ยมญาตินะครับของกรมผมเนี่ยเวลาเยี่ยมญาติเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่9โมงนะครับถึง4โมงเย็นเลยนะครับก็ระหว่างที่เราอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการปฏิบัติตามเวลาเหมือนกันนะ กิจวัตรประจำวันเขาเป็นยังไงอ่ะเขาก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้นนะครับเช่นเราไปถึงเยี่ยมญาติ9โมงใช่ไหมครับ ถึงเยี่ยมญาติตอน9โมงเป๊ะนะครับเขาก็จะเรียกชื่อมานะครับเรียกตามเลขที่นะครับเราก็ต้องไปเซ็นเพื่อให้เขารู้นะครับว่าเป็นญาติของเรานะครับแล้วเขาก็จะประกาศกันนะครับอย่างเช่น217อันนี้สมมุติขึ้นมานะสมมุติว่าแฟนใครเลข217อ่ะ เราก็ไปเซ็นเลขที่217นะครับเราจะดูได้ยังไงว่าแฟนเราอยู่เลขอะไรใช่ไหมครับ ถ้าแฟนของเราตกที่ไหนนะครับให้ไปดูที่เพจนั้นนะครับอย่างเช่นตกดอนเมืองดอนเมืองมีอะไรบ้างนะครับ 1,100 1,200 1,300 ปพตอ เยอะไปหมดครับทุกคนต้องเข้าไปขยันดูนะครับแต่ละกรมแต่ละกองแต่ละพันเนี่ยเขาจะมีเพจอยู่แล้วนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะเขาก็จะอัปเดตแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่อยากติดต่อหน่วยหรือกรมกองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้ นะครับก็ไปสามารถติดต่อได้นะครับก็อย่าโทรไปเยอะนะเดี๋ยวผมโดน <laughs> ครับก็มาถึงเวลาเยี่ยมญาติเนาะก็พอเขาทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยอย่างเช่นเราไป9โมงใช่ไหมครับ เขาก็จะให้ 11โมงเนี่ยให้ทหารใหม่เนี่ยกลับมาเข้าไปก่อนนะครับกลับเข้าไปในกรมก่อนเพื่อที่จะกินข้าวนะครับ ผมไม่รู้แหละว่าทหารใหม่เนี่ยจะกินข้าวเยอะอิ่มมากแค่ไหนนะครับแต่พอถึงเวลาก็ต้องกินเหมือนเดิมนะครับ พอเรากินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะครับเขาก็จะให้เรากลับมานั่งเหมือนเดิมนะครับจนถึง4โมงเย็นนะครับก็อาจจะกลับก่อน4โมงเย็นนะครับเพื่อในการเตรียมตัวอะไรออกกำลังกายของทหารตอน4โมงนะครับอาจจะกลับตอน บ่าย 3:30ก็ได้นะครับรุ่นผมกลับตอนบ่าย 3:30นะครับ เยี่ยมได้วันไหนบ้างใช่ไหมครับของกรมผมนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเขางดเยี่ยมญาตินะครับเขาจะแจ้งทางเพจนะครับถึงเวลานั้นนะผมก็ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าแฟนของเราตกที่ไหนใช่ไหมเราต้องเข้าไปส่องเพจบ่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับญาติทุกๆท่านนะครับ สู้ๆครับเราจะเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะครับแค่6สัปดาห์นะครับทนหน่อย6สัปดาห์เนี่ยยังไม่ถึงตอนเยี่ยมญาติเลยใช่ไหมครับเยี่ยมญาติก็จะประมาณสัก3หรือ4สัปดาห์ก็จะได้เยี่ยมนะครับก็ เขาไปแค่เดือนกว่าๆอย่าเพิ่งไปมีใครนะครับสำหรับแฟนทหารถ้าถูกใจนะครับรบกวนยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับญาติๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลืมไม่ได้อะไรประมาณ